สวัสดีค่ะ อ่าหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ ได้เหงื่อละ เหงื่อย้อยเต็มเลยนะคะ บอกเลยไม่รู้ว่าว่าประตูมันมีเวลาปิดเปิดอ่ะ คิดว่ามันจะปิดประมาณทุ่ม สวัสดีค่ะคุณเกวพรนะคะ สวัสดีค่ะยามสายๆสวัสดีค่ะพี่มานพ สวัสดีค่ะน้องใหม่ นี่สวัสดีทุกคนเลยวันนี้ยิ้มรับทรัพย์กันนะคะ ยิ้มทุกวันนะคะจะได้ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ จุดเริ่มต้นครั้งแรกไม่ต้องอะไรมากมายนะคะตื่นมาให้ยิ้มให้กับตัวเองยิ้มและก็ชมตัวเองนะคะอุ้ยฉันนี่สวยฉันนี่หล่อฉันนี่แม่งตัวทำเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะ ได้เดินสมใจเลยนะคะ ไม่รู้ค่ะว่าประตูฝั่งทาง ทางศูนย์ประชุมมีเวลาปิดด้วยนะคะ วันนี้ตื่นสะตื่นสายค่ะตื่นมาหกโมงครึ่งละ เดิน หอฝนจะอยู่ อยู่ตรงกันข้ามกันห้องพักนะคะ อยู่ตรงกันข้ามกันกับ กับศูนย์ประชุมสิริกิติ์ อ่ะ แล้วฝนไม่รู้ว่าเก้าโมงเขาต้องปิดประตู คิดดู ก็หนูไม่รู้ <laughs> หนูไม่รู้จริงๆสวัสดีค่ะคุณเกษตรพอเพียงสวัสดีค่ะ คุณโลมโลมอะไรสักอย่างนะคะ สวัสดีค่ะคุณ บุญชูไหมบุญชงไหม นะคะสวัสดีตอนสายๆทุกคนก็คงกำลังแบบ ออกไปทำงานกันนะคะสวัสดีค่ะคุณทาทิพย์สวัสดีค่ะคุณกิติพงศ์สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามานะคะ ฝนไม่รู้ว่า ประตูมีเวลาปิด ก็วันนี้ออกมาสายก็เขาบอกว่าปิดเก้าโมงโหยเหลืออีกสองนาทีเก้าโมงก็ไม่เปิดให้เรา ใช่เขาไม่เขาไม่เปิดให้ฝนก็เลยจะต้องเดิน เดินไปออฟฟิศ แล้วก็ไม่ได้เอาตังมา ไม่ได้เอากระเป๋าตังมา คือฝนจะต้องเดิน เดินกลับห้อง <laughs> ก็ขอเขาเปิดอ่ะเหลืออีกสองนาทีเก้าโมงเขาไม่เปิดอ่ะ โอ้สวัสดีค่ะคุณสักคลินดาวร้ายนะคะ นะ รถเออว่าอยากจะลองนั่งรถเมล์อยู่ขอบคุณหัวใจค่ะ ว่าอยากจะลองนั่งรถเมล์กรุงเทพดูนะคะ มากรุงเทพสามสี่รอบละ ไม่เคยนั่ง ไม่เคยนั่งรถเมล์สักที ใครอยู่แถวนี้ใจดีพาฝนนั่งรถเมล์ได้ไหมคะ อยากลองนั่งดูนะคะ นี่ อ๋อย เดินอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงอ่ะถึงจะถึงห้องอ่ะ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเก้าโมงเขาจะต้องปิดประตูนั้นจะออกมาเช้าๆหน่อย จะออกมาประมาณตีห้าครึ่งหกโมง นะคะ ลืมถามเขาอีกแหละ ว่าเปิดกี่โมงสวัสดีค่ะคุณนิวัฒน์ เอ่อสวัสดีคุณ อ่านว่าอะไรอ่ะ คุณอ่านไม่ออกอนุชาไหม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปเดินดมเยี่ยวนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเดินตรง โอ้ย ตัวจริงเลยอ่ะ คนเราไม่มักง่ายจังเลยอ่ะฉี่ข้างกำแพงไว้อ่ะโอ้ย อย่างนี้เลยอ่ะ สวัสดีค่ะ คุณทองคำไหม ได้น้ำมันเยอะใช่เอาสักขวดไหม สวัสดีค่ะพี่ตูน สวัสดีค่ะ เอ่อคุณ อะไรนะ อะไรนะฝนอ่านไม่ออก อยากทักทุกคนเลยนะคะ พี่นพ มาเดินดมฉี่กันเร็ว มาเดินดมฉี่มา ฉี่ข้างกำแพงอ่ะ ได้เดินสมใจเลยตังก็ไม่ได้เอามา สะพายกระเป๋ากระเป๋าแต่ว่าไม่ได้หยิบตังมา เมื่อวานหยิบใส่กระเป๋ามาอยู่ แต่ว่าใช้ไปละ เดินสมใจเลย มาเร็วใครว่างไปเดินดมฉี่ข้างกำแพงเป็นเพื่อนฝนแล้ว รู้สึกบรรยากาศดี โอ้ย เอ้าประตูนี้ก็ปิดออกยังไงเนาะ ตามบาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ไปถามเขาก่อนเขาจะเปิดให้ออกไหม ตายแล้วค่อย ช่างไม่รู้อะไรเลยว่าเขามีวันเขามีเวลาปิด <laughs> อ๋ออ๋อเปิดอยู่เปิดอยู่ อ๋อเปิดเปิดอุ้ยออกได้ละ เปิดตีห้าจนถึงสามทุ่ม เดี๋ยวถามเขาอ๋อคนละ อันนี้เทศบาลนะคะ เดี๋ยวไปถามผิดคนนะคะ เออ เดินกลับค่ะเดินกลับมามา ใครจะมาเดินเป็นเพื่อนดมเยี่ยวมาเลย เดินกลับค่ะ ได้เหงื่อได้เหงื่อนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสนะคะ เนี่ยออฟฟิศฝนอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงตึกเนี้ย <laughs> ออฟฟิศอยู่ตรงนี้ เดินเดินเดินอ๋อมันมีของขายด้วยเหรอเนี่ย ไม่รู้ เออเออเออเดี๋ยวมาซื้อกับข้าว ผลไม้กิน ไม่รู้ว่ามีร้านค้าด้วย ก็จะหาเพื่อนคุยไปเรื่อยนะคะ สำหรับใครที่เข้างานแล้ว นะคะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับคนทำงาน เดี๋ยวผมก็จะเข้าแล้ว ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามนะคะว่างๆก็แวะมาอุดหนุนฝนได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ